สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เด็กชายอันดามันจะมารีวิวอะไรครับ
ของเล่น
ของเล่น ไหนเอ่ยเอาบอกเพื่อนๆก่อนว่าไปซื้อได้ที่ไหนครับ
ที่โรงเรียนครับ
ที่โรงเรียนหน้าโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค ราคาเท่าไหร่บอกเพื่อนๆก่อน 25 บาท อ่ะไหนให้พ่อซูมดูใกล้ชัดซิเผื่อเพื่อนชอบโอเค อ่ะแล้วก่อนที่จะรีวิวอันดา
ร้องเพลง
ร้องเพลงอะไรเอ่ย
ทรงอย่างแบด
ทรงอย่างแบดเอ๊ะเป็นเพลงของใครอะลูก
ของพี่ไป
เขา ของเอ้ยของพี่ไปเหรอ อ่ะกำลังฮิตเลยใช่ไหม พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วก็
ทรงอย่างแบดเซ็ตแมนบอยฮอไม่อินชานั้นบอยทรงอย่างแบดเซ็ตแมนบอยฮอไม่รักห้องทางไกลสวรรค์แบดอ้ออยแบดอ้ออยทรงยังแบดเซ็ตแมนบอยบอยฮอไปลุงเก็บบอย
ลุย โอเค เก่งมากตบมือตบมือกับตัวเองเก่งมาก โอเคเพื่อนๆน่าจะชอบเพื่อนๆเพื่อนๆดาน่าจะร้องเป็นกันทุกคนนะเพราะว่าเพลงนี้ดังมากใช่ไหมครับ อ่ะพร้อมแล้วเราก็
แกะกันเลย
แกะกันเลย ไหนพ่อขอดูด้านหน้าหน่อยมีกี่ตัวครับมี5ตัวโอเคลุยเลยครับลุยเลยนะ ลุยเลย วันนี้อันดาจะมาโชว์เพื่อนๆนะ นี่ โอ้แกะได้รุนแรงมาก แกะได้รุนแรงมาก ไหน โอเค อ่ะ แกะจากด้านหลังเลยใช่ไหมอ่ะแกะออกมาเลย แล้วก็นับให้พ่อดูด้วยครับได้มากี่ตัว
เดี๋ยวเอาไปทิ้งก่อน
ทิ้งก่อนโอ้เยี่ยมมากเลย อ่ะไหน อ่ะ เก็บต่อเลยไหนเก็บเลย
อุ้ย ตัวนึง
หลุดไปแล้วหนึ่งตัวสีแดงหลุดไปละ
มีปืนด้วยนะ
ไหนโอเค
มีมีดด้วย
มีมีดด้วยครับเอาตัวต่อมาเร็วลูก
ตัวสีเขียว
สีเขียวอ่ะตัวที่3ก็ถือว่าไม่แพงนะเพราะว่าได้มากี่ตัวครับ4หรือ5ตัวนะตัวที่3ตัวที่3
ตัวที่สี่
ตัวที่4หมดหรือยังครับ
ตัวต่อไปตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย โอ้ไม่แพงนะเพราะว่าตัวละ5 บาท5ตัว25 บาทน้องๆเพื่อนๆอันดาเพราะว่าน่าจะขอผู้ปกครองซื้อได้นะผู้ปกครองคงอนุญาตแหละเพราะว่า ราคาไม่ได้แพงเท่าไหร่ นี่ไงโอ้
หลายตัวเลย
อ่ะเขามีชื่อว่าอะไรบ้างบอกพ่อก่อนชื่อ
มันมีซุปเปอร์ฮีโร่
ซุป ทั้ง5ตัวนี้คือซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะ แต่ทำไมหน้าตาก็ไม่เหมือนกันน่ะแต่ว่าชื่อเหมือนกันนะครับ Anda คือชื่อซูเปอร์ฮีโร่แต่ว่ามันมีหลายหน้าตาเหรอลูก อันนี้พ่อไม่รู้จริงพ่อเกิดไม่ทัน <laughs> ไหนเอ่ยอู้นี่หรอ
มีปืนด้วยนะ
อู้3 ตัว ตัวโอเคตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย ไหนครบหรือยังนับแล้ว นับ
หนึ่งสองสามสี่
1 3 4 5เล่นยังไงลูกตัวนี้เล่นยังไงครับบอกเพื่อนๆเลย
ห้า
เล่นยังไง
การต่อสู้
ต่อสู้กันเหรออ่ะ
ใช่
โชว์สเต็ปสักรอบเลยให้เพื่อนๆดูก่อน
เอาสีอะไร
สีอะไรก็ได้เอาที่ดา
เอาสีแดง
อันดามันชอบอ่ะดาต้องพูดเพราะๆนะมีครับด้วยลูก สีแดงครับ
สีแดงครับ
ไหน
แล้วก็สีน้ำเงินครับ
อ่ะโอเคสีแดงครับต่อสู้กันโชว์เพื่อนๆกันเลยอ่ะเล่นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆไม่รู้ไงไปซื้อมาเอ๊ะเล่นยังไงเนาะอันดามันไม่ได้รีวิวไง ไหนเล่นยังไงเอ่ย ปล่อยแสง ไหนไหนไหนดูไหนเล่นยังไงเอ่ย
มีฟันหัวเลย
ไหนอ่ะลูก
ฟันหัวเลย
นี่โอ้โหโหดนะไม่โหดสิลูก ไหนโหดไปเปล่า
ตายแล้วตัวหนึ่ง
ไหนลูก อ่ะตายแล้วหนึ่งตัวอ่ะ โอเค อ่ะสาธิตให้ดู ไหน พ่อขอดูหน่อย
ต่อไป สีแดงกับสีเหลืองครับ
สีแดงกับสีเหลืองอ่ะสู้กันเลยตัวนี้ก็มีหน้าที่อะไรอ่ะช่วยอะไรนะช่วยเด็กๆใช่ไหมลูก ช่วยเด็กน้อยใช่ไหม
ไม่ใช่นะ
ช่วยเด็กน้อยหรือว่าช่วยต่อสู้กับ คนไม่ดีหรือเปล่า
น่าจะใช่
น่าจะใช่นะ โอเค วางเรียงเลยวางเรียงเลยเพื่อนๆจะได้ไป ดูหน้าตาแล้วเดี๋ยวไปหาซื้อ หน้าโรงเรียนเอานะ
ต่อไป
อันดามันพอแล้วครับ
ตัวนี้สู้สองตัวเลย
สู้สองตัว สู้สองตัวเลย
เอาปืนด้วยนะ
ไหนลูกไหน
นี่ ใช้ปืนทั้งมีดเลย
ใช้อะไรนะครับ
ใช้ปืนทั้งมีดเลยครับ
โอเคอ่ะวางเรียงได้ละอ่ะ
โดนถูกความจับตุ้ม
โอ้โห ไหน โอเค อ่ะ
โอ้นอน นอนเลยไม่อยากปล่อยสู้แล้ว
เสร็จแล้ววางเรียงเลยเดี๋ยวเพื่อนๆจะไหน
ต่อไป
อ่ะอันดามันวางเรียงเลยเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ดูชัดๆเลยลูกอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ไปหาซื้อ
ในที่สุดฉันก็เป็นผู้ชนะเย่
ไหนตัวสีอะไรชนะลูกสีเหลืองชนะอ่ะ
สีเหลือง สีเหลืองครับ
<coughs> หน้ากระดานเรียงหนึ่งเลยเพื่อนๆจะได้ดู มีหน้าตาอะไรบ้างสีอะไรบ้างอ่ะจับซุปเปอร์ฮีโร่ทั้ง5ตัวขึ้นมาเลยครับ ตัวที่2ขึ้นละอ่ะ อีก3ตัวเร็วเร็วเร็ว3ตัวครับ ตัวที่สาม แล้วก็ตัวที่ไหนเอ่ย
นอนเลยเป็นทำแบบนี้
ตัวที่สี่ ไหนลูก ตัวที่สี่แล้วก็ตัวที่ห้าอ้าวล้มอีกแล้วอ้าวเอาอย่าให้ล้มสิเดี๋ยวพ่อจะปิดคลิปแล้ว ตัวที่หนึ่งวางเลย เอาด่วนเลยครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่
สอง
สองแล้วก็ตัวที่สามอย่าให้ล้มนะ สี่ ห้า โอเคห้าตัวละ อันดามันบอกเพื่อนเพื่อนใหม่ครับว่าคืออะไรหาซื้อได้ที่ไหนครับเอาเลย
ที่หน้าโรงเรียน
ที่หน้าโรงเรียน
<laughs> ตัวที่สองลง
ตัวที่สองล้มทั้งห้าตัวมีชื่อว่าอะไรครับ
ซุปเปอร์ฮีโร่ครับ
ซูเปอร์ฮีโร่ถ้างั้น พ่อขอจบการรีวิวแค่นี้นะ ไปบอกเพื่อนๆ bye bye ก่อน
บ๊ายบา
ไหน
ย
bye bye พ่อยังไม่เห็น Anda เลยเอา bye bye
บ๊ายบาย
ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ bye bye เลย bye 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 เพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปต่อไปเป็นอะไรนะครับเป็นอะไรครับดา
บ๊ายบาย
เป็นอะไรดี เป็นอะไรดีเนาะอยากรีวิวอะไรต่อ หุ่นยนต์แล้วกันนะโอเคอ่ะไป bye bye Anda bye bye ครับ bye bye เล่นต่อเลยเล่นต่อเลย
เหี่ยวตาย ตายเลยตายเลย ตายเลยตายเลย
แถมทรงอย่างแบดเร็ววักเร็วแบดอะไรลูกไหม
ส่งยังแบ็คเซ็ตแนนบอยเธอไม่ยิ้มช่วยนั้นเลยส่งยังแบ็คเซ็ตแนนบอยเธอไม่รักห้องทั้งเกยเธอวันจะแบ็คออยแบ็คออยส่งยังแบ็คเซ็ตแนนบอยปล่อยเธอไปลุงเก็บคอย
โอเค bye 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 ครับ